คำเตือนว่าจะเกิดการระบาดของโควิด -19 ในระลอกที่ 2 กำลังเกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศนะคะ โดยเฉพาะสหรัฐเองก็ออกมาเตือนโดยผู้อำนวยการกรมควบคุมโรคของสหรัฐหรือว่า CDC และขณะนี้สหรัฐกำลังเผชิญสถานการณ์ที่น่าจะหนักหนาที่สุดนะคะ เพราะว่าจากคนติดเชื้อทั้งหมดทั่วโลก 2,500,000 คนในสหรัฐประเทศเดียวมีคนติดเชื้อไปกว่า 900,000 คนแล้วนะคะ และคนที่เสียชีวิตเกินกว่า 45,000 คน ขณะที่อีกด้านหนึ่งค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามที่จะสนับสนุนให้ผู้ว่าการรัฐในอีกอย่างน้อย 20 รัฐของสหรัฐเปิดเศรษฐกิจโดยเร็วที่สุดค่ะ
Since we announced our guidelines on opening up America, as we call it, we say opening up America, and we add the word again. I think we can add the word probably again, but that's what it is. We're opening up America again. 20 states representing 40% of the U.S. population have announced that they are making plans and preparations to safely restart their economies in the very near future. So that's 20 states. It's about 40% of our country. They're moving along pretty quickly. 3 announced today, as you know. And they're going to be doing it safely. They're going to be doing it with tremendous passion. They want to get back to work. The country wants to get back to work. In order to battle the virus and save lives.
ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ให้ความสำคัญกับเรื่องเศรษฐกิจอย่างมากนะคะ และระบุว่ารัฐบาลของเขาก็สามารถได้เงินอนุมัติมาแล้วนะคะ เพื่อที่จะช่วยเหลือหลายๆภาคส่วนทั้งโรงพยาบาล การทดสอบวัคซีน และการผลิตเครื่องที่จะตรวจหาเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะสนับสนุนกันให้เปิดเศรษฐกิจของสหรัฐโดยเร็วที่สุด ซึ่งท่าทีของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ไปหนุนผู้ว่าการรัฐ 20 รัฐ ดูเหมือนจะตรงกันข้ามกับเสียงของผู้อำนวยการกรมควบคุมโรคของสหรัฐหรือว่า CDC นะคะออกมาเตือนอย่างชัดเจน ว่าสหรัฐกำลังจะเผชิญการระบาดในระลอกที่ 2 โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่จะตรงกับการระบาดของไข้หวัดใหญ่ ที่จะมาในช่วงที่อากาศก็จะหนาวเย็น เพราะฉะนั้นสถานการณ์จะยิ่งยากกว่าที่เป็นอยู่ ขณะนี้สหรัฐกำลังเผชิญภาวะเศรษฐกิจที่จะถดถอยนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับประเทศอื่น และจากการไปสำรวจความคิดเห็นผู้บริหารระดับองค์กรในกว่า100ประเทศ 3,500 คน ประสานเสียงออกมาคล้ายๆกันค่ะว่าระบบเศรษฐกิจของทั้งโลกจะเผชิญหน้าการถดถอยเป็นลักษณะ U-shape และจุดที่ต่ำสุดตรงตัวยูนี่ก็จะใช้เวลานานนะคะกว่าที่จะผงกหัวขึ้นมาได้ และเป็นสถานการณ์ที่ทั่วโลกไม่เคยเจอวิกฤตหนักขนาดนี้ในรอบ 100 ปีที่ผ่านมา ขณะที่โครงการอาหารก็ได้ออกมาเตือนแล้วนะคะว่าจะมีผู้คนหลายร้อยล้านคนต้องประสบปัญหากับภาวะที่ไม่มีอาหารด้วยนะคะทำให้เกิดภาวะอดอยากอย่างหนัก ข่าวดีในช่วงเวลานี้ก็อาจจะออกมาจากสหราชอาณาจักรนะคะก็คือการเดินหน้าทดสอบวัคซีนในคนโดยมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนะคะโดยพรุ่งนี้ก็เตรียมที่จะทดสอบการฉีดวัคซีนในคน แล้วผลที่ออกมาก็อาจจะทำให้เกิดความหวังเพื่อที่จะควบคุมการระบาดของโควิด -19 ได้นะคะ